โอ้โห อันนี้พาเด็กมาว่ายน้ำ พาพาเด็กมาว่ายน้ำ
นี่คือสระโอ เอาแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้
กลับไหมครับ
ไม่ครับขอออกกำลังครับ
ได้ครับผม
อ่า นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะคะ
อ่า
ของแม่อะไรของแม่หล่นหรือเปล่าใบอะไรหล่น สองล้านแม่หล่น
เอาไปเร็ว
อ่ะไปแล้ว วิ่งเลย อันนี้คือชุดพร้อมที่จะกลับด้วย
อืม
พาลูกมาเล่นน้ำก่อนกลับก็เลยต้องแต่งชุดให้เรียบร้อย
อืม
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา กะว่าเล่นน้ำเสร็จแล้วก็กลับเลยอะไรอย่างนี้ กลับไปทำงานต่อเลย โอ้ทะเลน้ำขึ้นเหรอป๊า